สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็เสียงอาจจะ <laughs> นิดนึงนะทุกคน มา <coughs> เอ้ยสวย เจ็ดดาวก็เอาแล้ว โอ้โอ้โอ้ ได้แล้ว <coughs> เสียงแบบว่าเปลี่ยนมากนะทุกคน ขออภัยจริงๆนะ ยังเปิดสองชิ้นเลย พันแรกกูไม่เป็นไรแล้ว เปิดโคตรถูกเวลา <coughs> ให้ฟาร์มเพชรมาโคตรเยอะทุกคนโหได้เบิ้ลเลย โอ้โหอย่างนี้ดีผมโคตรเกิดอะ สยองเลย ใส่ให้นี่ด้วยโอ้โห เสียงผมนี่ก็กลับมาทันที ตอนแรกผมกะว่าจะเปิดแบบเงียบๆนะไม่ทำคลิปเพราะว่าแบบไม่ไหวอะไรเงี้ย ไหนๆก็ได้เปิดแล้วก็เลยแบบเออช่างมันละ โอเคเลย <laughs> ล็อกก่อนเลย ถ้าอัปเกรดธาตุมืดรอบที่แล้วผมไม่ได้ไง ถ้ามารอบนี้ผมได้ไงเบิ้ลเลยอ่ะ นี่ <coughs> อย่างที่บอกนะไอ้ดีนี้สายฟรีไม่ได้เติมนะรอบที่แล้วก็ไม่ได้เติม ไม่ได้เติมตั้งแต่แรกตั้งแต่เล่นมาเลยนะ ไม่เคยเติมแม้แต่แดงเดียวนะ ใครที่ติดตามมาก็จะรู้นะไปดูตั้งแต่คลิปแรกๆก็ได้นะ อันนี้เพชรไอ้เพชรพวกนี้ก็เก็บจากรูบี้เอ่อปิดลีกนะ แดงเดียวก็ไม่เคยให้ตัวเกมอะแค่นั้นแหละไอ้ดีเนี้ย สายฟรีก็ตึงได้ นะ ขอแค่คุณมีดวง แต่ก็รอบที่แล้วก็ไม่ได้นะสยองจัดเลยไม่ได้เลยรอบที่แล้วอะ เอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปโยกเกียร์ แถมไอชิ้นเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องใส่กับธาตุน้ำก็ได้นะทุกคนมันใส่ให้ได้กับทุกตัว โคตรตึงอ่ะเจ็ดดาวชิ้นเนี้ยมันเหมือนไอ้ ห่วงยางเลยแต่ห่วงยางมีออฟสี่แค่นั้นแหละ ค่าอย่างเงี้ยคือแรงมากนะทุกคน เนี่ย ลดแรกชีวิตหลบ skill นะ แล้วทำคลิปตั้งแต่ กี่โมงเนี่ย หกโมงครึ่งอะทุกคนก็มันก็ธรรมดานะที่จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เสียงยังไม่ตื่นเลยนะทุกคน มาเดี๋ยวผมขออนุญาตไปโยกเกียร์ให้บอสสักนิดนึงแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวผมไปรีด้วย เฮ้ยได้นี่หว่ามันดีอยู่แล้วนี่หว่า โอ้ไม่ได้ใช้ โอ้โห แล้วค่าอยากได้สักพันสองเลยดิ โลภไงเราโลภไง ได้ไม่พอเราอยากได้ค่าดีด้วยไง ประเด็นนะ ผมอยากได้สักพันเอ็ดพันสอง ได้เก้าร้อยกว่า รู้สึกมันยังไม่พอดิ หมดเลย เนี่ยค่าสูงสุดมันคือพันสอง เนี่ย แม็กอะ มินคือเก้าร้อยผมได้เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดอะเพิ่มมานิดเดียวจากมินอะ แอบน้อยไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่ได้นะทุกคน บอสผมก็จะยิงอยู่ขี้แตกเดี๋ยวดูเลย เดี๋ยวผมไปสลับเกียร์ไปหนึ่งทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันนะทุกคนร้อยห้าทุกคน ผมโยกเกียร์เรียบร้อยแล้ว ผมสลับออฟแป๊บหนึ่ง แล้วเวลาสร้าง Ranger ใหม่เหรอ เดือนนี้มีรถแร่อยู่แล้ว ก็ได้สองจุดนะ เพราะว่าช่องหน้าผมไม่ใช่ธาตุน้ำอะดิ แต่อยากได้รถแร่เอารถแร่ก่อน คัมภีร์ผมก็มีเยอะไม่ได้ใช้ไอทีไม่ได้ไง คนเรามันก็ไม่ได้กันได้ ได้มาก็ลั่นเลยไง เดือนที่แล้วบอกเดือนนี้ผมเสียไปประมาณ เดือนก่อนดิ เดือนก่อนๆเลยอะ ผมเสียไป เท่าไหร่อะ ตอนนั้นเดือนเอ้ยรองเท้าผมเสียไปพันสี่พันหกเลยมั้ง แล้วเดือนนี้มาผมเสียอีกพันสองอะ ที่จริงถ้าผมเก็บมาก็ถึงสามพันแล้วเนี่ย แต่ผมมันอดใจไม่ไหวแล้วผมอะ มันเปิดทุกรอบที่อยากเปิดแค่นั้นแหละ ใครไหวก็ไปก่อนเลย เฮ้ยอยากลองอะไรที่ธรรมชาติอะ แร่ก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้ว เพราะว่าใส่เกียร์อย่างนี้นะ แร่มันก็ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ แล้วจริง stat มันก็ไม่ได้สวยนะ ดูดิ ที่จริงควรจะเป็นต้านกับหลบอะ ช่องท้ายอะ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แต่ถามว่า ดีกว่าไม่มีอะนะ เออ ดีกว่าเป็นเกียร์หกดาวอะ อย่างน้อยมันยังมีออฟให้เลือกอะ เนี่ยแต่เมื่อวานที่ผม test รู้สึกว่ามันแบบเกมแอบปรับหรือเปล่าไม่รู้ทำให้มันแม่นน้อยลงอะผมว่าตอนแรกที่มันมาวันแรกๆอะมันแม่นกว่านี้เยอะเลยนะมันแบบ ที่ผม test กับมอนอะ มันโคตรจะแม่นเลย โอเคเอ็มมายืนดิ อือหือ อือหือ แต่ไม่ออก skill เลยฮะ เนี่ยแต่มันแคบมากเลยนะทุกคน skill อะ skill น้องคือโคตรแคบอะ ผมบอกเลย เดี๋ยวมาดูด่านนี้ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะกว้างกว่านี้นะ คิดว่าแบบว่ามันจะลึกกว่านี้ แต่ว่า skill เราแล้วแบบว่าไม่ลึกเลยอะ มา เอามาสักพักละ แต่ดูนะไม่ถึงตัวขาวนะ อันนี้ใส่แม่นยำธาตุด้วยเนี่ย อะโดมิโดนกับแม่นยำธาตุอะ แต่ที่ test เมื่อวานนี่คือแบบแอบเสียดายตัวนี้อยู่เหมือนกันไม่ลึก มันไม่ถึงตัวขาวอะประมาณสักสามร้อยจุดได้มั้งเนี่ย ผมว่าไอ้กินธรรมะลึกเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้คอลโบนมันชื่อกินธรรมะไม่รู้พระเอกมันชื่อไอ้ ไอ้พระเอกอะมัน ลึกกว่าอีกนะ ผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะ ใครที่เป็นแฟนก็ขออภัยนะ <laughs> เนี่ย ไม่แม่นเลยอะ คือไอ้กินธรรมะนี่คือแบบว่า ผมควรเรียกกินธรรมะนั่น เนี่ยเห็นไหมมันยิงลึกกว่านะครับ ยิงแม่นกว่านะ นี่ขนาดใส่แม่นยำท่านะทุกคน เนี่ย แม่นยำท่าแล้วนะเนี่ย ต้องใส่อะไรอีกอะ ดูดิ ไอ้กินธรรมะนี่คือแบบ ยิงขี้แตกขี้แตนอะ หรือว่าเขา ปรับอันนี้ให้มัน ผมว่าตัวนี้ไม่แม่นเท่าที่ควรนะ ใครลองเทสเป็นยังไงบ้างก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะ เป็นแชร์เป็นข้อมูลความรู้นะครับ ผม ผม test แล้วอ่ะ อันนี้เป็นร่าง ultra ด้วยแหละ เดี๋ยวมา test ร่าง hyper อีกรอบนึง แต่ใส่แม่นยำธาตุด้วยนะ แม่นยำธาตุแปดสิบเลยนะ ผมว่ามันน่าจะต้องแม่นแหละ ทำไมมันไม่แม่นเนาะ ถ้าเป็นเลมนี่คือน่าจะสะบัดที่แตกที่แตนไปแล้วนะ เมนเลมเนี่ยแม่น ผมไปดูเกียร์ที่ตำนานเขาใส่ยังไงอะไอตัวเนี่ย เขาใส่ยังไงรถแร่เอาชีวิตเรา เขาไม่ใส่แม่นด้วยหรอ นี่ขนาดใส่โอเคท่ายังไม่ค่อยแม่นเลยเนี่ย คือกินธรรมะยิงลึกกว่า แล้วก็ยิงแรงกว่า แล้วก็ยิง เอ่อ ยิงแม่นกว่านะ อืม ดีกว่าทุกด้านเลยว่ะ กินธรรมะ ไม่ได้จะอวย แต่มันคือเรื่องจริง ทุกคนก็ดูเอาตามคลิปแล้วกัน คือผมไม่ได้จะอวยนะ แต่คือ ผมก็เห็นอย่างเงี้ย ผมก็ ก็ตามนี้ skill น้องคือข้อเสียน้องคือแคบ แล้วก็ skill ไม่แม่น เท่าที่ผม test นี้ ultra นะ นี้ถ้าไป test hyper แล้วมันแม่น กว่านี้อ่ะ เออ ก็ ก็ดีครับ skill สามร้อยอ่ะ เอาง่ายๆคือผมไม่รู้ว่าตัวมันกว้างเท่าไหร่ แต่มันแคบกว่าตัวนี้แน่นอนอ่ะ ที่ผม test นะ ผมก็ดูตามคลิปเอาแล้วกันนะครับ test ประกอบการตัดสินใจ ไปดูคนอื่นดิ แต่คนนี้เขาไม่ใส่ให้ไอ้นี้เป็น แม่นยำธาตุไหม งั้นผมลองใช้อย่างนี้ไปก่อนดีกว่า มีบอสเกรดธาตุแล้วอ่ะ มันก็จะ แอคแอคหน่อยนะครับ บาวสามทหารเสือผมได้พักแล้ว อยู่กับผมมาแค่ไม่กี่เดือนเนี่ย ก็ถือว่าอยู่เว้ย นะ อยู่น้อยอยู่นานก็ถือว่าอยู่เว้ย แล้วมันอยู่นะโหลึกด้วยดิ มันลึกสุดใจเลยนะ นี่ไง เดี๋ยวรอบอสมือผมแม็กก่อน แล้วมีอัปเกรดท่าแล้วด้วย โอ้โห อย่างนี้ใครจะยืนไหวอะดิ แถมมี damage เพิ่มด้วยนะ มีแล้วอัปเกรดธาตุมืดสุด เฮ้ย เกมแรกจะแพ้เลยเหรอ อะไรอะเมื่อกี้ ให้สร้างทัพก่อนไหมเพื่อน โอ้ เกมแรกมาเปิดมาแพ้เลยว่ะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อาการออกอ่ะ ผมอาการออก โอ้โห เขาก็ตึง เขาก็ตึง นี่เขามีเกียร์วิ่งด้วย เขาก็ตึง เขาก็ตึง โอ้โห แพ้เลยเกมแรก อายว่ะช็อตเนี้ย มา เดี๋ยวรอผมทำไอ้นี่เก้าดาวด้วย ทำแน่นอนนะทุกคนไม่ต้องห่วง ไอ้ตัวธาตุน้ำเนี่ยผมก็ทำเก้าดาวอยู่แล้วนะ โอ้โห เฮ้ย คุณเวอร์จัดเลยเหรอ นี่คุณเวอร์เนี่ย โอ้ เฮ้ยอาการเริ่มออกแปลกๆ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วระบบรวนแล้วระบบรวนแล้ว อาการออกว่ะ โอ้โหแพ้สองตาติดอะไรครับเนี่ย โอ้โห เขาก็มีอัปเกรดท่าเหมือนกัน เฮ้ยทำไมอาการผมออกประจันเลยวะ ช็อตเนี้ย โคตรเหม็นนะเหม็นจัดเหม็นหึ่งอะ แป๊บ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เอาแม่นยำท่าไปเปลี่ยนเป็นรถแร่ดิ เปลี่ยนก่อนเลย เออผมได้สองร้อยสี่สิบแล้วผมไม่เอาอะแล้วผมก็ไปสลับอีกอันนึง เออว่ะเออ ทำไมแค่นี้เราคิดไม่ได้วะ หรือไม่เอาหลบ skill รถแรกโอเคได้แล้ว ไม่เป็นไรใช่ไหมเถอะ คิดเยอะปวดหัว มา ทีมนี้แพ้ผมว่าระบบรวนแล้วเอา auto ออกเลย ถ้าแพ้นี่คือไม่ใช่แล้วอะ เออสั่งง่ายขึ้นนะผมว่า ใส่รถแร่ได้แหละ โนไอเทมไปเลย โนไอเทมไปเลย มา เปลี่ยนนิดนึงขอขออนุญาตเลยเมื่อกี้ระบบรวนนิดนึง แต่ก็ยังไหว มามามาลองรอบแรกวอร์มวอร์มเลยเว้ย มา auto ออกเหมือนเดิม โอ้แต่ผมโดนดันระยะก่อนตลอดเลยเว้ย โอ้โหแต่ไม่เป็นไรเว้ย ผมมันก็ตึง ดูยิง ให้เวอร์นะ ให้เวอร์นะ ตอนเนี้ย สยอง ไป มาทีนี้ได้ตึงกันบ้างเนี่ย มามามา ไม่ได้ตึง ไม่ได้ตึง เจอผมแล้ว เจอผมแล้ว ช็อตเนี้ย เจอผมแล้ว ผมต้องไปจัดทีมด้วย โอ้ ผมว่านะ อาการแบบหนักกว่า น่าต้องไปจัดทีม ผมอยากลองเหมือนกันนะ แต่แม่นยำธาตุให้บอสอะ โน้ไม่รองเท้านะ โอ้โห แล้วรอบนั้นได้รองเท้าด้วย รอบนี้ได้อันนี้ด้วย โอ้โห สยองเลยดิ อย่าเวอร์ดีกว่า อย่าเวอร์ดีกว่า ผมว่าน่าต้องไปปรับทีมแล้วนิดนึงอะ อาการออกจัดอะ เหม็นหึ่งอะ เอาตัวใหม่เข้ามาแล้วเหม็นหึ่งอะ เอาฟิตเหรอ ไม่ไม่ เอามาแทนเหรอ ที่ผมใส่โดรนไปให้ใครบ้างเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนเลย เช็ค เช็คก่อนเลย เช็คของกันเลย โดรนผมใส่ให้ใครมั่ง ก็ไม่ได้ใส่ผิดตัวนี่หว่า อ๋อมีนี่นี่ว่า เออ เจเจแสง ผมต้องไม่ขอของเจแสงมาอีก มาใส่ให้ เดี๋ยวค่อยคิดดูแล้วกันว่าตอนนี้ทำยังไงดี เดี๋ยวต้องไปโยกแน่นอนน่ะ รู้สึกตัวน่าจะต้องสลับหน่อย ตัว ตัวเริ่มรั่วนะ ตามนั้นเลย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน ใครชอบฝากกดไลค์หน่อยนะกันนะ เดี๋ยวไว้มาอัปเดต ไอ ดี ให้นะครับ เดี๋ยวรอดูเลย มีเร็วๆนี้แน่นอน อุตส่าห์ได้มาทั้งที ก็ต้องลั่งกันหน่อย ก็ต้องลั่งกันหน่อย โอเคทุกคน ไปแล้ว สวัสดีครับ